สวัสดีครับผมเชฟนานะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้ก็มาบอกต่อนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็สอบถามมาว่าเฮ็ดหมูกรอบสูตรใดนะครับหมูกรอบก็มีหลายสูตรเนาะครับเนาะแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับก็เฮ็ดแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่สิเอาผลลัพธ์แบบใดนะครับสิเอาหนังกรอบสิเอาหนัง กรอบ แล้วก็เอาเนื้อฉ่ำนะครับก็แล้วแต่ผู้มักแล้วก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเปิดไฟนะครับ ให้น้ำเดือดนะครับผมแล้วก็ใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ไปสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็วินิกา หรือว่าน้ำส้มสายชูของเฮานะครับใส่สองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็เอาหมูสามชั้นนะครับเอาด้านหนังลงนะครับผม ผมสิต้มอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมต้มแค่ให้หนังเพิ่นสะดุ้งนะครับ ถ้าต้มดนจนสุกนะครับน้ำหนักหมูนี่ก็สิหายไปสำหรับคนที่แบบเฮ็ดไปเฮ็ดขายนะครับเพราะว่าเฮาต้องไปอบอีกที่นึงนะครับ ถ้าต้มสุกต้มจนหนังเปื่อยนะครับ หมูเปื่อยนะครับน้ำหนักนะครับก็สิหายไปนะครับสำหรับคนที่เฮ็ดเฮ็ดขายนะครับ หลังจากครบยี่สิบนาทีนะครับ หนังเพิ่น นิ่มแล้วนะครับ เฮาก็เอามาพักนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเด้อครับเด้อนี่ครับผมล้างแล้วนะครับล้างจนให้หมูเพิ่นเย็นนะครับ ถามว่าเป็นหยังคือล้างนะครับ เฮาล้างเพราะว่า เวลาเฮาไปอบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอาไปทอดนะครับให้หมูนะครับหนังหมูของเฮานะครับมีความสวยงามนะครับแต่เฮาบ่ล้างนะครับหนังหมูก็สีดำนะครับ เวลาทอดมาก็สิบ่งามนะครับ ผมจิ้มห่างๆนะครับ จิ้มให้ทั่วแต่ว่าห่างๆนะครับแล้วก็ ทาน้ำส้มสายชูนะครับให้หนังเพิ่นสะดุ้งนะครับหนังเพิ่น ตึงนะครับหนังเพิ่นตึง เวลาเขาจับสิฮู้เลยว่าหนังหนังเพิ่นตึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่เกลือนะครับทาเกลือให้ทั่วนะครับ แล้วก็บั้ง ตามความยาวนะครับ เขาบั้งจนถึง เนื้อนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ผมเฮ็ด กับหมูกับประมาณเกือบสามสิบโลนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดสองรอบนะครับก็ ตกอยู่ประมาณหกสิบโล นะครับที่ใส่หมูกรอบ เมนูหมูกรอบผมก็สิมีพวกกะเพราหมูกรอบนะครับผัดซีอิ๊วหมูกรอบ หรือว่าเป็นผัดเส้นหมี่เหลือง นะครับ แต่บางที่ลูกค้าก็มีสั่งครับ แกงเขียวหวานหมูกรอบนะครับต้มข่าหมูกรอบจังสี่ก็มีนะครับ บ่ว่าอยู่ไทยนะครับอยู่นี่ก็หมูกรอบก็ขายดีคือกันนะครับ เฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องคำนึงถึงนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับเฮาสิ save cost ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาหมูมาอบนะครับ ไฟนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมอบหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ครับหนังสิแห้งประมาณนี้นะครับ พักให้เย็นนะครับ พักไว้มื้อนึงก็ได้ครับบางทีก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้หรือว่าพักออกไว้อุณหภูมิห้องก็ได้ พักให้เพิ่นเย็นนะครับเวลาทอดนะครับ หนังเพิ่นจังฟูนะครับแล้วก็บ่กระเด็นนะครับถ้า หมูกรอบเวลาเฮาอบแล้วนะครับหนังบ่แห้งหนังยังมีน้ำอยู่นะครับเวลาไปทอด ก็มันสิ น้ำมีน้ำออกมานะครับเวลาเฮาทอดก็น้ำมันอาจสิกระเด็นได้นะครับกระเด็นใส่ผู้ทอดนะครับ ถ้าหนังแห้งนะครับเวลาทอด น้ำมันมันก็สิบ่กระเด็นนะครับนี่ครับ อุณหภูมิน้ำมันนะครับก็สิอยู่สองร้อยองศาเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องวัดก็ ก็กะเอานะครับแต่มันร้อนร้อนจัดนะครับเฮาก็เอาหนังหมูลงไปก่อนนะครับทอด เอาความกรอบเอาความฟูของมันนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับว่าที่ผมอบหนึ่งชั่วโมง ทั้งด้านเนื้อนะครับก็ยัง สีคล้ำสุกแล้วครับแต่ว่า ข้างในนะครับก็ยัง เนื้อนะครับน้ำหนักของหมูก็ยังหลายนะครับ ถ้าเฮาอบ โดนเกินไปนะครับหรือว่าต้มโดนเกินไปนี่หมูเฮาก็สิน้ำก็สิออกมาจากหมูน้ำหนักก็สิลดลงนะครับ เวลา จากสี่หมูแผ่นหนึ่งนี่หนักอยู่สองโลนะครับ น้ำหนักอาจสิลดไปเป็นเกือบกิโลนะครับเทิงน้ำเทิงหยังนะครับนี่ครับ หลังจากทอดหนังแล้วนะครับผมก็เพิ่มความฟูอีกที่หนึ่งก็เอาน้ำมันที่ห่อนราดราดหนังอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทอดด้านเนื้อนะครับ เวลาเอาไปเฮ็ดเมนูต่างๆนะครับ เนื้อก็ยังฉ่ำนะครับหนังก็กรอบ หนังเวลาเคี่ยวก็สิบ่ติด ฟันนะครับผม นี่ครับหลังจากนั้นผมก็เอามาหั่นนะครับ เป็นแว่นเป็นแว่นไว้นะครับก็เตรียมพร้อมขายนะครับผม ถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ